สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกันยามเช้าเลยเนาะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เช้านี้เนาะพี่นาจะพาพี่น้องนะคะ มาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ที่บ้านสวนฟาร์มเนาะ พี่นาได้ จัดแต่งนะคะท้ายสวนของพี่นาใหม่นะ เพื่อที่จะ ออกมาชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนาได้นะคะ โดยพี่นาก็ จัดการนี่นะคะ เปิดประตูด้านหลังนะคะ เปิดประตูด้านหลังเนาะ ก็ ถางแบบว่า กอไผ่สีสุกนะคะ ให้เป็นทางแบบนี้นะคะ ความจริงทางเนี้ยมันมีอยู่นานแล้วตั้งแต่พี่นาเป็นเด็กๆแล้วค่ะ แต่ว่าปิดไปนะคะ ท้ายสวนนี่ก็จะเป็นเหมืองสาธารณะนะคะ แต่ตอนนี้น้ำก็ไม่ได้ไหลผ่านมาแล้วเนาะ นี่ สวยงามมากเลยค่ะ พอเราเปิดมาแบบเนี้ย ท้องทุ่งนายามเช้าเนี่ยมันสดชื่นมากเลยค่ะ สวยสวย สูดอากาศบริสุทธิ์ได้นะคะ คือ เราก็หนีความเสียงดังวุ่นวายจากด้านหน้านะคะ สามารถมาอยู่ท้ายสวนนี้ได้เลยนะคะ มีประตูอีกหนึ่งชั้นนะคะ เนี่ย ก็ ทำแบบนี้เลยนะคะ เป็นประตูรับ ชมธรรมชาตินะคะ เป็นอีกหนึ่งโลเคชั่นนะคะ ทั้งเช้าทั้งเย็นนะ แม้แต่ตอนกลางวันนะโหลมพัดเย็นสบายมากเลยนะคะ อยู่ตรงกอไผ่สีสุกของพี่นานะคะ เนี่ยกอไผ่นะคะ กอไผ่ก็ถูกตัดแต่งเป็นแบบนี้นะคะ และพี่นาก็มีต้นเฟื่องฟ้าอยู่แล้วหนึ่งต้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องบำรุงเขาอย่างดีเนาะ เพราะว่า โดนกอไผ่ลุมซะเนี่ยนะคะ เพิ่งจะเอาออกมาได้นะคะ เนี่ยดูสิ โอ้โห แสงยามเช้า สวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ พี่นาก็พามาชมเนาะ